นี่ปืนไหน
นี่ปืน ไหนทำหน้าว้าวดิ ว้าว ไหนทำหน้าดีใจทำไง
นี่ปืนไหน
เหรอ ไหนนะถ่าย
อืม
ไหนทำหน้าดีใจก่อน ทำหน้าดีใจ
อันนี้ตด
ไหนทำหน้าดิ
อัน นี้ตดได้
กดเหรอโอ้อันนี้รีวิวปืน อันนี้ปืนอะไร
ตุ๊ตุ๊
หืม
นี่ ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่ลูกลูกบอลนี่
อื
นี่ลูกโอ้ย
ม
โอ้ยโอ้ยผ้าหล่น
ครับผ้าหล่น
ผ้า ผ้าหล่น
ผ้าหล่น ไหนทำหน้าดีใจดิ
ผ้าหล่นเบ
อ่ะเอาขึ้น เอาขึ้น เอาไหมพ่อ
ผ้าแข็ง
อ่ะ ไหนทำหน้าดีใจดิ
ฮะ
ฮ่าห้าวอ่ะ
นี่นี่ลูกบอล
อืม
ลูกบอล
ซื้ออะไรพี่